ผิวน้ำมันจะถูกบ่มด้วย ความดันและอุณหภูมิที่นั่น เมื่อคุณสำรวจพบมันและกระเทาะสารคาร์บอนเหล่านี้ออกเพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการสกัดเป็นน้ำมันดิบ หรือน้ำมันที่ผู้คนรู้จักกัน
อุณหภูมินั้นมีความสำคัญมาก ถ้าหินฝังอยู่ลึกมากเกินไป มันจะเดือดจนกลายสภาพเป็นก๊าซธรรมชาติ ถ้าตื้นเกินไป ผลที่ได้ก็คือแผ่นหินน้ำมันที่เหลว ผืนดินใต้ซาอุดิอาระเบียมีสภาพแวดล้อมพอเหมาะ เหมือนหม้อต้มชาที่กำลังได้ที่มาหลายล้านปี น้ำมันดิบประกอบไปด้วยอะตอมคาร์บอน น้ำมันดิบประกอบไปด้วยอะตอมคาร์บอน เริ่มเคลื่อนตัวเหมือนน้ำผึ้งอุ่นๆจากแหล่งหินน้ำมันนี้ แน่นอนที่เปลือกโลกของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แผ่นทวีปแยกตัวและเคลื่อนย้ายมาตลอด ภูเขาเกิดและทลายไป ทะเลเหือดแห้งและกลับมาเต็มปริม ส่วนต่างๆของโลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประมาณ 15 ล้านปีก่อน พื้นสมุทรเททิสในที่สุดก็ได้ถูกแทนที่ เมื่อแผ่นดินอาหรับเชื่อมกับแผ่นดินยูเรเซียอย่างสมบูรณ์ พื้นแผ่นดินเททิสไม่ได้สูญหายไปทั้งหมด ส่วนมากจะม้วนตัวและแตกหัก ที่นี่เป็นพื้นที่โดดเดี่ยวที่โดดเด่นของเทือกเขาอัลฮาจาของโอมาน อิงภาพการรวมตัวของทวีปอย่างสมบูรณ์และสวยงาม ที่นี่ คือพื้นแผ่นธรณีเททิสโบราณ การบ่มอย่างดีซากแห้งผาก ระยะทางจากแหลมอาหรับนี้ไปจะพบซากตะกอนสัตว์ทะเลโบราณนับระยะทางได้หลายกิโลเมตรฝังลึกมานานพอๆกับยุคไดโนเสาร์แต่สถานที่ที่คุณจะเดินเหยียบซากหินได้แบบนี้มีน้อยมากครับคือที่เทือกเขาฮาจาและเทือกเขาทูเวกในซาอุดิอาระเบียถ้าเป็นที่อื่นแล้วก็ซากเหล่านี้จะถูกกลบมิดอยู่ใต้ทะเลทราย เปลือกโลกปะทะกัน3ครั้งในยุคไดโนเสาร์1ครั้งในช่วงจูราสสิก2ครั้งในครีเทเชียสตอนปลาย แผ่นหินตะกอนทอดลงในตะวันออกกลาง คิดเป็นแหล่งน้ำมันถึง2 ใน 3ของโลก ได้สะสมมาจากตะกอนแพลงก์ตอนที่ฝังที่นี่ที่เดียว
ซาอุดิอาระเบียและคูเวตรวมทั้ง5รัฐอาหรับตอนกลางมีสิ่งแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เพราะลานน้ำมันขนาดมหึมาต้องการปัจจัยธรรมชาติมากมายแหล่งหินคาร์บอนที่อุดมสมบูรณ์ได้ถูกบ่มด้วยอุณหภูมิและความดันพอเหมาะใต้พื้นดิน เป็นแอ่งบ่มหินที่น่าทึ่ง เมื่อน้ำมันบ่มได้ที่จะเคลื่อนตัวผ่านรูพรุนขนาดเล็กและรวมกันอยู่ในแอ่งขนาดใหญ่ ดีมากครับมันเรียกว่า cap rock นี่เป็นชั้นของหินปูนที่ปิดแอ่งหินน้ำมันซึ่งได้ปิดตายให้น้ำมันออกไปไหนไม่ได้ สุดท้ายมันได้ค่อยๆม้วนตัวเป็นแอนติคลายคือคำศัพท์ทางธรณีซึ่งมันกักน้ำมันได้ครับ คนมักไม่ทราบความจริงข้อนี้และคิดว่าน้ำมันหาได้ง่ายพื้นที่จำนวนมหาศาลบนโลกใบนี้มักจะไม่มีน้ำมันอยู่แม้แต่น้อยเพราะขาดปัจจัยสำคัญหลายอย่าง
แม้จะน่าแปลกน้ำมันดิบแห่งธาตุคาร์บอนได้แผ่ดูดซึมผ่านขึ้นข้างบน มันค่อยๆไหลซึมอย่างช้าๆผ่านหินที่มีรูพรุนของมันเหมือนหยดหมึกบนกระดาษ ที่ไหลซึมไปจนกว่าจะสุดทาง มันหยดผ่านช่องว่างรูพรุนของหินปูนคือแอ่งเก็บน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันถูกเก็บที่นั่น ติดแน่นรอจนมนุษย์ไปค้นพบ มันคือสุสานของพืชชั้นต่ำชนิดหนึ่ง ที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ ถึงการค้นพบอันชาญฉลาดของมนุษย์ อย่างที่โลกไม่เคยปรากฏ ผมชอบน้ำมันเพราะมันเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากที่สุด วัตถุดิบในสังคมโลกยุคปัจจุบันและความศิวิไลซ์
95% ของสินค้าในร้านไม่มากก็น้อยต้องมีส่วนประกอบของน้ำมันหรือทำมาจากน้ำมันครับ
น้ำมันจะหมดไปจากโลกเมื่อไรคำตอบก็คือตั้งแต่วันที่ผลิตแกลลอนแรกนั่นแหละครับ
ถ้าคุณลองนึกภาพวันที่เราไม่มี รถเครื่องปั่นหรือเครื่องปรับอากาศหรือสิ่งที่ต้องใช้น้ำมันผลิตขึ้นคุณคงแทบจะไม่อยากคิดถึงมันเลย
เราได้ปล่อยให้วิถีการใช้ชีวิตผูกติดกับน้ำมันและได้ผูกติดอย่างแน่นหนาในทุกสังคมก็ว่าได้
เราใช้มันหมดไปในแค่ชั่วพริบตา เพราะเมื่อเรากระพริบตาหนึ่งครั้งก็ใช้น้ำมันหมดไปเกือบครึ่ง คือฉันว่ามันเหลือเชื่อ เราใช้มันอย่างรวดเร็ว แต่นานแค่ไหนที่จะสร้างมันขึ้นมา
ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามนุษย์ค้นพบน้ำมันเมื่อใด แต่ค่อนข้างแน่ใจได้ว่าประมาณ 3,000 ปีที่แล้ว อาไปที่แห่งนี้พื้นที่ของอาณาจักรเปอร์เซียโบราณ ที่ซึ่งสารคาร์บอนจากซากฟอสซิลของแพลงก์ตอนพืชยังคงซึมขึ้นสู่พื้นผิวดิน ไม่ใช่แค่น้ำมันเท่านั้นที่ซึมผ่านผิวดินขึ้นมา ที่นี่คือยานาตาหรือภูเขาแห่งเปลวไฟในอาเซอร์ไบจัน ก๊าซมีเทนได้ระเหยขึ้นมาที่ผิวดินลุกไหม้มานานกว่า 50 ปีแล้วและโดนเผาผลาญมาตลอดครับ ปัจจุบันนี้เปลวไฟนี้แสดงถึงความเป็นไปได้ที่จะเป็นแหล่งน้ำมันใกล้ๆ แต่ในสมัยเปอร์เซียโบราณมันคือสัญลักษณ์ของพระเจ้า ลัทธิซึ่งบูชาไฟของเปอร์เซียยังคงลุกโชนและสืบทอดถึงปัจจุบัน อารามไฟที่อยู่รอบๆร่องหินถูกสร้างขึ้นใกล้ๆเมืองบาคู สาวกในลัทธิได้ยินเสียงฟู่ของก๊าซธรรมชาติเป็นเสียงสื่อสารของวิญญาณ และเห็นเปลวไฟที่สว่างไสวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่ง ความจริง ดูเสมือนว่าทุกที่ที่มีน้ำมัน คนจะรู้วิธีใช้มัน มันมีค่าเป็นน้ำมันดิบซึ่งใช้เผาจนละลายและใช้ทาบนเรือ
คนคงโยนมันลงน้ำแล้วก็มองดูรูปร่างของมันและคงจะค้นพบอะไรบางอย่างในอนาคต
ชาวจีนสร้างโรงงานน้ำมันสำเร็จก่อนคริสตกาลนะครับมีท่อส่งน้ำมันทำด้วยไม้ไผ่และมีเรือไว้ขนส่งน้ำมันด้วย
ชาวกรีกได้ผสมกับกำมะถันวางมันลงในแท่นดินเหนียวและจุดไฟเผาและค้นพบว่านี่คือระเบิดน้ำมัน
คนจีนได้โยนมันลงน้ำแล้วจุดไฟเผาเรือของฝ่ายศัตรู
ในยุคกลางผู้คนเริ่มรู้จักใช้น้ำมันสำหรับ จุดไฟให้ติดได้ ช่วง10 ปีแรกของศตวรรษที่ 18 คนอเมริกันได้สกัดมันเป็นเครื่องดื่ม คล้ายน้ำอมฤตชูกำลัง ตอนจบของเรื่องไขปลาวาฬเริ่มหายากขึ้นทุกที จึงเป็นการเริ่มต้นยุคของน้ำมัน ราคาขายปลาวาฬที่พุ่งสูงไม่หยุด บวกกับการค้นพบวิธีการกลั่นน้ำมันก๊าซจากน้ำมันดิบ ความต้องการน้ำมันได้เริ่มต้นเพื่อการจุดตะเกียง จากเมืองบาคูถึงป่าในรัฐเพนซิลเวเนีย ที่นี่เป็นที่ทำเงินเพราะนำน้ำมันจากใต้ดินได้อย่างรวดเร็วและไม่สิ้นเปลือง
ทุกอย่างช่างดูประจวบเหมาะครับ ในเดือนสิงหาคมปี 1859 ได้มีกระบวนการกลั่นบริสุทธิ์ มีตะเกียงที่สามารถเผาน้ำมันก๊าซโดยไม่มีควันมากนัก มีนักลงทุนหลายคนจากนิวยอร์กและคอนเนคติคัตที่มีเงินและมีที่ดิน ช่วงนั้นนายเอ็ดวินเดรกซึ่งเขาป่วยมาก และเพิ่งเกษียณจากงานคุมการสร้างทางรถไฟและอยากหางานทำในตอนที่เขาขุดเจาะครั้งแรก รูที่เจาะนั้นได้พังลงอยู่อย่างนั้นแหละครับ เขาจึงมีความคิดที่จะยื่นเรื่องนี้ไปที่เมืองเอรี่ ซื้อท่อเหล็กขนาดใหญ่ และเขาได้ฝังมันลงไปใต้ดิน เพื่อที่จะขุดเจาะน้ำมัน
น้ำมันอยู่ที่ความลึก 69.5 ฟุต พวกเขาค่อยๆลำเลียงมันขึ้นมา เดรกอาจไม่ใช่คนแรกที่ทำการขุดเจาะน้ำมัน แต่ที่ทิทัสวิลท่อที่ทอดยาวลงใต้พื้นดิน ที่เขาลำเลียงน้ำมันดิบขึ้นมาในครั้งนั้นไม่ได้ดูเกินความจริงเลยที่จะกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในเมืองปากเขาที่รัฐเพนซิลเวเนียเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล
ในปีแรกที่ค้นพบนั้นพวกเขาผลิตน้ำมันเพียง 2,000 บาร์เรล ซึ่งถือว่ายังน้อยนิดนัก ในช่วงทศวรรษ 1880 เพนซิลเวเนียกลายเป็นผู้นำการผลิตน้ำมันแห่งหนึ่งในโลกของเรา น้ำมันครึ่งหนึ่งผลิตขึ้นจากรัฐเพนซิลเวเนีย
จากน้ำมันที่ถูกบรรจุลงแค่ในขวดเล็กๆได้เพิ่มเป็นบาเรล
ผู้คนต่างขุดกันทุกหนทุกแห่งเป็นพันๆ ปั้นจันอยู่ทุกที่เป็นเพราะว่าทุกคนต่างมีความหวังที่จะเจอแจ็คพอต